นามอัตตสัพพะกะวะตุอารามะหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนามอัตตสัพพะกะวะตุ ตานามตาสัมบะคคาวะโตอารามะโตัมสำมาสัมพุทธาสากายวาจาจินตามังวันธานา ข้าเทีมมบาดีเสียสนโทษเวียสนเทียเทวาปูเช่เมียตัตียมปีกายว่าจะจิตตังมังวันท้า ข้าเทียมบดีเสียสนโทเวสุนเทียเทวาปูชเมตาติยปีตายวาจาจิตังอังวันทานาะข้าเทียมบเดีเสียสนโทเวสุนเทียเทวาปูชเม ตนจามาลาปัวเปียโยานาคันทาบริตังกายามวาจาเจียนตามอหังวันทานางพยานาชินีเสปุมมา เวสุทธิเทวีผัวเชียเมี่ทั่วสิยเปรีกายาวาจาจิตตังวันทานางพยานาคเนีอเสียปฐมมาวิสุทธิเทวีผัวเชียเมีย อาติยามปีเมกายวาจาจิตตังอหังวันทานาพยานาชินีเสปฐมมาวิสุทธิเทววปวันเชเมเมตันจามาลา คเปลี่ยนโยนาคาคันทาปริตังกายวาจาจินตามังวันทานาคาเทมบดีเสียสนโทเวสุนเทียเทวาปูเช เมีโทติยัมปีกายวาจาจิตตังมังวันทานาคเทมมมเดเสุนโทเวสุนเทียเทวโปูชเมตาติยัเปี ตายวาจาจิตตังหังวันทานาฆ่าเทมบดีเสสุทโธเวสุตียมเทวาปูนเชเมียเมตต์จามาลาปูเปียญุนาคาคันตาบริตาง กายามวาจาเจียนตามอหังวันธานางพญานาชินีเสภปฐุมมาเวสุทธิเทวีพชี